สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่อง Joeydogmaster อีกแล้วนะคะ
วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงหมากับอากาศร้อนนะคะ เราต้องยอมรับนะคะว่าช่วงนี้อากาศบ้านเราเนี่ยร้อนจริงๆแล้วนะคะถึงขั้น สี่สิบ องศานะคะ ไม่ต้องพูดถึงเดือนหน้าเดือนเมษายนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเตรียมพร้อมกันก่อนนะคะ ว่าเราจะดูแลการยังไงนะคะ กับหน้าร้อนที่จะเกิดขึ้นและจะทำให้สุนัขของเราเนี่ยนะคะ มีอันตรายนะคะ เราต้องทำยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะเราต้องมารู้ก่อนนะคะว่าสุนัขเนี่ยมีอุณหภูมิในร่างกายนะคะ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะคะถึง สามสิบเก้าจุดสอง องศาเซลเซียสนะคะ หรือนะคะ เอ่อในภาษาที่คุณหมอเขาใช้กับเรานะคะก็คือ เก้าสิบเก้าจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยสองจุดห้า ฟาเรนไฮต์นะคะ ก็คือต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยสองจุดห้า นะคะ เพื่อนๆไม่งงนะคะ คือเวลาเราวัดไข้เนี่ยเราก็จะต้องดูที่ฟาเรนไฮต์นะคะ ส่วนใหญ่คุณหมอก็จะคุยกันที่ฟาเรนไฮต์กับเรานะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ
น้องหมาเนี่ยมีอุณหภูมิร่างกาย หนึ่งร้อยสองจุดห้า ไม่ใช่องศานะคะ แต่เป็นฟาเรนไฮต์นะคะ
ซึ่งช่วงหน้าร้อนนี้นะคะ ก็คือเอ่อสุนัขเนี่ย มีโอกาสนะคะที่จะเป็น heat stroke ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เอ่อพี่เห็นเพื่อนๆเนี่ยพาน้องหมาออกไปเที่ยวนะคะ ออกไปเดินเล่นนะคะ หรือแม้กระทั่งเราไปบ้านลูกค้าหรืออะไรก็ตามเนี่ย ก็จะเห็นนะคะว่าบางทีเพื่อนๆก็จะใส่เสื้อให้กับน้องหมานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตามความเห็นของพี่นะ พี่ว่าช่วงนี้นะเราไม่ควรใส่เสื้อให้น้องหมานะคะ เพราะว่าน้องหมาเขามีขนอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนสั้นหรือว่าขนยาวนะคะ เขาก็มีขนที่ปกคลุมร่างกายเขาให้แบบมีอุณหภูมิที่อบอุ่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปใส่เสื้อเนี่ยเหมือนเราไปใส่ขนอีกชั้นหนึ่งให้เขานะคะ คือปกติน้องหมาเนี่ยจะร้อนกว่าเราประมาณเจ็ดเท่านะคะ ก็คือสมมติเราร้อนประมาณเนี่ยน้องหมาจะร้อนกว่าเราอีกเจ็ดเท่า เพราะฉะนั้นยิ่งเป็นน้องน้องหมาขนยาวจะเป็นอย่างนั้นน้องหมาเนี่ยเขาไม่มีเอ่อต่อมเหงื่อเหมือนกับเราการระบายความร้อนของเขาเนี่ยก็จะน้อยกว่าเรานะคะ การระบายความร้อนของเขาก็คือที่อุ้งเท้านะคะ แล้วก็ออกจากเอ่อปากเขาเขาจะเห็นน้องหมาหายใจแบบ ก็คือเขาระบายความร้อนออกจากร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเอ่อเราเห็นว่าน้องหมาของเราเนี่ยเริ่มหอบ เริ่มร้อนเดินช้าๆเฉยๆแบบเดินวนๆช้าๆเนี่ยก็คือเขาเนี่ยเริ่มมีอาการนะคะว่าเขาอ่ะอาจจะ เป็น heat stroke นะคะ หรือว่าแบบมีไข้อะไรแบบนี้มีไข้ก็คือเป็น heat stroke นั่นแหละ การที่น้องหมาเป็น heat stroke เนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ เพื่อนๆอย่าแบบมองว่าเป็นเรื่องเล่นๆนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเห็นน้องหมาเนี่ยมีแนวโน้มนะที่จะเป็น heat stroke นะคะ ให้เราปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนว่าน้องน้องหมามีอาการสั่นมีอาการชักอย่างเงี้ยนะมีเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าเกิดชักไปแล้วเนี่ยก็คือห้ามกินน้ำเย็นห้ามแบบอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็คือการให้น้องหมากินน้ำเย็นตอนที่น้องหมาเนี่ยมีอาการเป็น heat stroke หนักเนี่ย มันจะทำให้น้องหมาช็อกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราตั้งแต่เบื้องต้นเลยก็คือ เราควรจะดูแลพื้นที่เราเนี่ยให้เอ่อสามารถระบายความร้อนได้ดีเช่นนะคะ ให้น้องหมาอยู่ในบ้านช่วงที่อากาศร้อนนะคะ หรือว่าถ้าจำเป็นจริงๆที่เขาต้องอยู่นอกบ้าน ก็คือให้มีพัดลมตัวใหญ่ๆนะ เป็นพัดลมฮาตาริตัวใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าหลายๆบ้านที่พี่ไปก็คือให้น้องหมาเนี่ยเลี้ยงนอกบ้านเป็นหมาขนยาวนะ แล้วก็ไม่มีพัดลมนะคะ แค่นั้นยังไม่พอนะ ยังไม่มีหลังคาบังแดดด้วยเพราะฉะนั้นหลังคาเนี่ยถ้าเป็นหลังคาสังกะสีมันก็ร้อนอยู่ดีนะคะ
Oh my god.
ก็คือจริงๆแล้วมันไม่เหมาะสมให้น้องหมาอยู่แบบนั้นนะ ถ้าเกิดว่าเราจะเลี้ยงน้องหมาอยู่นอกบ้านเนี่ย เราควรจะทำหลังคาที่เอ่อกันความร้อนนะคะ แล้วก็มีพัดลมนะคะ หรือว่าแบบ มีบ้านหมาเป็นแอร์ไปเลยยิ่งดีนะคะ ก็คือให้น้องหมาเขาไม่ร้อน แล้วก็ต้องมีแบบอ่างที่แบบเราใส่น้ำมาไว้เนี่ย เพื่อให้น้องหมาได้ดื่มตลอดเวลานะคะ เหมือนกับว่าเวลาเขาร้อนเขาจะไปกินน้ำ เวลาเขาร้อนเขาจะไปกินน้ำ ป้องกันการเป็น heat stroke ของเขานะคะ อันนี้คือวิธีที่ง่ายๆก่อนนะคะ เบื้องต้นนะคะที่เราต้องรู้นะคะ
คำว่า heat stroke
ก็คือโรคลมแดดนะคะ ทำให้อุณหภูมิร่างกายของน้องหมาเนี่ยสูงผิดปกตินะคะ heat stroke ก็คือเกิดจาก ความร้อนนะ เวลาน้องหมาวิ่งเล่นข้างนอก เดินเล่นอยู่ดีแบบไม่ได้เป็นอะไรเลย เดินเล่นแล้วเขาร้อน เขาสามารถเกิด heat stroke ได้เลยนะคะ หรือว่าเวลาที่เขาออกไปเจอแดด ที่แบบ
สี่สิบ องศาตอนกลางวันอะไรเงี้ย
เขาสามารถเป็น heat stroke ได้เนี่ยสามารถผิวหนังไหม้เกรียมได้เวลาโดนแดดเผานะคะ
ได้เลย ไม่เหมือนเรานะ
โดยเฉพาะน้องหมาที่ไม่มีขนนะ หรือว่าขนสั้น หรือว่าเป็นขนสีขาวนะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องของผิวหนังไหม้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เอ่อการที่ผิวหนังน้องหมาไหม้เนี่ย เราดูได้จากว่าเขาจะคันนะคะ แล้วก็ลอก แล้วก็แดงๆจริงเหมือนกับคนเลยนะคะ เอ่ออีกเท้าไหม้นะคะ
ก็อันหนึ่ง
สุนัขเนี่ย เอ่อมีโอกาสที่จะเท้าไหม้ได้นะคะ เพราะว่า อุ้งเท้าของสุนัขนะคะ บางตัวที่เป็นพันธุ์ใหญ่ๆเนี่ย ถ้าเราไปลูบๆดูสังเกตดูนะ พี่สังเกตบ่อยมากเลย มันจะมีความสักๆไม่เท่ากันของแต่ละตัวผิวพวกเราเนี่ย
อย่างนะคะ
มันก็จะมีความนุ่มลื่นเนียนเนี่ยไม่เท่ากันหมาก็เป็นแบบนั้นนะ ยิ่งเป็นหมาพันธุ์เล็กๆนะ ที่ไม่ค่อยได้ออกไปเดินนอกบ้าน ผิวหนังตรงนั้นเขาจะบอบบางแล้วก็นุ่มมากนะคะ เพราะฉะนั้นน้องหมาแบบเออพวกนี้นะคะ ถ้าเกิดต้องออกไปข้างนอกนะ ถ้าเกิดเลือกได้ ให้เลือกช่วงเวลาที่เป็นตอนเช้า หรือว่าตอนเย็นที่แดดไม่จัดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเฮ้ยมีความจำเป็นจริงๆต้องพาน้องหมาออกไปเดินอย่างนั้นนะ เราอาจจะลองแตะๆที่พื้นถนนก่อนนะว่าเออเราแตะทิ้งไว้เนี่ย สักสามสิบวิสี่สิบวิอะ ยี่สิบวิก็ได้ <laughs> ลองวัดดูก่อนด้วยมือเราเองนะว่าเฮ้ยมันร้อนขนาดไหน เพราะว่าเออปูนซีเมนต์เนี่ยมันมันเก็บความร้อนมากนะ มันจะมีไอร้อนแบบขึ้นมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เป็นระยะทางสั้นๆนะ แล้วเราก็ลองวัดอุณหภูมิน้องหมาเราเองก่อนนะ วัดอุณหภูมินี่แหละ เสียบเข้าไปในก้นเขานะคะ รูก้นเขานะคะ แล้วก็ดูว่าอุณหภูมิเนี่ยมันขึ้นมาแค่ไหนนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้สูงอะไรน้องหมาเนี่ยเช็ดตัวให้เย็นๆก่อนแล้วเราก็พาเขาเดินออกไปข้างนอก ไม่ได้เช็ดให้เปียกนะ เช็ดให้เย็นๆ ให้ร่างกายเขาแบบ เหมือนกับดาวลงนะ แล้วเราก็พาเขาออกไปเดินผ่านตรงนั้นไปอะไรเงี้ย ถ้าเกิดมีความจำเป็นจริงๆนะคะ อ่ะแล้วต่อมานะคะ ก็เป็นเรื่องก็ภาวะการขาดน้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าสุนัขเนี่ยทำท่าแบบ ก็คือเขาระบายความร้อนออกนะคะ พอเขาระบายความร้อนออกเพื่อนๆลองทำเองนะ ทำไปสักพักหนึ่งลิ้นเราจะแห้ง แสดงว่าเราก็จะเริ่มมีภาวะขาดน้ำ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดื่มน้ำนะคะ ก็คือ พอเราดื่มน้ำเข้าไปเราจะรู้สึกว่าเออลิ้นเรานะ แล้วก็ลำคอเรามันชุ่มชื้นขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องหมาเนี่ยทำทำแบบทำท่าแบบอย่างเงี้ยแหกๆเยอะๆนะ เขาก็คือมีภาวะขาดน้ำ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้ไขด้วยการมีน้ำวางไว้ใกล้ๆเขาให้เขาสามารถเดินไปดื่มน้ำได้ง่ายๆนะแล้วก็เป็นน้ำสะอาดนะคะก็จะช่วยป้องกันภาวะการขาดน้ำนะคะ
ช่วงหน้าร้อนนี้เราอาจจะมีมันมันอาจจะมีแมลง มีเห็บหมัด หรือว่ามีอะไรแปลกๆนะ เป็นสิ่งแปลกปลอมเนี่ยมาต่อยเขาหรือว่ามากัดเขานะ ควรมองข้ามนะคะ ก็คือสิ่งเหล่านี้สามารถทำให้สุนัขของเรา น้องหมาของเราเนี่ยมีไข้ได้นะคะ มันอาจจะไม่ได้เกิดจากความร้อนทางอากาศอย่างเดียว แต่ว่าเป็นความร้อนที่เขาแบบถูกโจมตีด้วยเออแมลงหรือว่าสัตว์บางอย่างที่เราไม่เรื่องนึงนะคะ ที่สามารถทำให้น้องหมาเนี่ยเป็นไข้ได้นะคะ ก็คือภูมิแพ้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพ้อากาศ แพ้เกสรดอกไม้นะคะ มีเชื้อรานะคะ หรืออะไรก็ตามเนี่ย ก็สามารถทำให้เขาติดเชื้อแล้วก็เกิดไข้อ่อนๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่เราต้องระวัง
ทีนี้นะคะเราจะมาพูดถึงว่าเราควรจะเตรียมตัวยังไงถ้าเกิดเราจะต้องพาน้องหมาของเราออกไปข้างนอกช่วงหน้าร้อนนี้นะคะพี่ก็จะเตรียมพัดแบบนี้นะคะไปด้วยนะคะเพราะว่าพี่ก็จะสามารถพัดให้ตัวเองแล้วก็พัดให้น้องหมาของพี่ได้นะคะมันก็ยังไม่ได้พอนะคะก็จะมีพัดลมนะคะที่พี่แบบซื้อมาเป็นพัดลมที่สามารถใส่ถ่านได้นะคะแล้วก็มีที่ชาร์จแบบนี้ด้วยนะคะเราก็ควรจะซื้อพัดลมอย่างเงี้ยพกไว้นะคะเพราะว่าพัดลมแบบนี้ถ้าเกิดเป็นตัวเล็กมากๆมากๆเลยบางบางคนก็คือแบบพกอันเล็ก
ไม่ได้มีประโยชน์มันไม่ได้ช่วยอะไรนะ อันนี้มันปรับได้สามระดับเลยนะ ก็คือพี่แบบบังเอิญไปเจอที่งานนะ ก็เลยซื้อมาให้ตัวเองด้วยแล้วก็ให้หมาด้วยนะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่พี่เตรียมก็คือเป็นกระติกน้ำแข็งนะคะ กระติกน้ำแข็งนั้นก็จะมีผ้าเย็นน้ำแข็งแล้วก็น้ำแข็งเลยนะเผื่อเวลาฉุกเฉิน หรือว่าเวลาที่เราแบบเห็นน้องหมาเราเริ่มร้อนแล้วมันมันยังมันยังไม่ได้เป็น heat stroke นะ แต่เราก็เช็ดไว้ก่อนเช็ดไว้ก่อนไม่ว่าจะเป็นเอ่อรักแร้ตามข้อข้อพับเขาทั้งหมดเลยนะคะ อุ้งเท้าเนี่ยเราต้องแบบโปะๆไว้เลยนะ น้ำแข็งโปะๆไว้แล้วพอเขาเดินไปสักพักหนึ่งพี่ก็โปะๆน้ำแข็งอีกนะคะ แล้วก็เช็ดหน้าเขาหน่อยให้เขาแบบสดชื่นนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่พี่มีก็คือฟอกกี้นะ พี่ก็จะพกฟอกกี้ที่แบบใส่น้ำแข็งไว้ข้างในแล้วก็ใส่น้ำมาไว้นะ ก็คอยฉีดอุ้งเท้าขาหนีบแล้วก็ฉีดหน้าเขาฉีดปากเขาให้เขาแบบเออคลายความร้อนน่ะนึกออกไหม แล้วเราก็สามารถฉีดให้ตัวเองได้ด้วยนะคะ อันนี้คือวิธีที่เออพี่เนี่ยใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะ เวลาต้องพาน้องน้องหมาออกไปข้างนอก หรือออกไปทำงานจำเป็นจะต้องเอาหมาไปด้วยพกไปด้วยค่ะ เราก็ต้องทำแบบนั้นนะคะ ก็คือความปลอดภัยของเขาเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่แค่เขาจะเป็น heat stroke เท่านั้นนะ การเป็น heat stroke เนี่ยน้องหมาอาจจะตายจริง แต่ว่าการเป็น heat stroke เนี่ยอาจจะทำให้เอ่อตับหรือไตวายได้ด้วยนะคะ เพราะว่าคือเหมือนกับว่าการทำงานของร่างกายเนี่ยมันมีปัญหา
Oh my god.
มันก็จะสอดคล้องกันนะ อันนี้พูดถึงความรุนแรงนะคะ
แล้วก็มีอีก
เรื่องหนึ่งนะคะที่เพื่อนๆนะคะ มักจะทำกันในช่วงหน้าร้อนนะ ก็คือไปโกนขนน้องหมาออกนะคะ พี่เคยคุยกับหมอเนี่ย คุณหมอเขาบอกว่าการโกนขนน้องหมาจนเกลี้ยงเลยไม่เหลือขนเลยเนี่ยนะ จะทำให้เขาเนี่ยผิวหนังของเขาเนี่ยสัมผัสโดนแดดนะ แล้วก็ไหม้เกรียมได้ง่ายกว่านะที่เขามีขนนะคะ เราถ้าเรากลัวน้องหมาร้อนนะคะ พี่ก็จะแค่แนะนำให้สมมติว่าน้องหมาตัวนั้นเลี้ยงนอกบ้าน แล้วเจ้าของเห็นว่าเออ คือแบบเฮ้ยพี่ขนมันยาวจริงๆอ่ะมันร้อนเวลาจับตัวมันมันร้อนมากเลยทำไงดีอะไรเงี้ย เราจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยคือโกนขนตรงใต้ท้องออกนะคะ ตรงใต้ท้องคือโกนอาจจะโกนเหลือแบบสักเซนหนึ่งสองเซนนะ เพื่อให้มันสามารถระบายความร้อนแล้วก็ทำให้ขนมันบางลง แต่ไม่ได้ถึงกับโกนเกลี้ยง เพราะว่าถ้าเกิดโกนเกลี้ยงเนี่ยอย่าลืมนะคะว่าสุนัขที่เขามีขนเนี่ยขนเขามีประโยชน์นะคะ คือขนเขาเนี่ยจะมีหน้าที่รักษาอุณหภูมิในร่างกายให้คงที่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปโกนจนเกลี้ยงเลยเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสที่จะผิวไหม้หรือว่าไปสัมผัสกับความร้อนที่พื้นนะได้ง่ายกว่าสุนัขที่มีขนนะคะ อย่างน้อยๆเราเอ่อโกนออกได้ แต่ว่าเราต้องเหลือแบบ สั้นๆเอาไว้นะคะ ไม่ใช่โกนจนเกลี้ยง แล้วก็พอเราเห็นว่าขนน้องหมาเราโกนแบบสั้นแล้วก็ยังหนาเนี่ย เราซอยบางเหมือนผมเราเนี่ย คือเราซอยบางนะ แต่ว่าไม่ได้แบบโกนจนเกลี้ยงอะไรแบบนั้นนะคะ เพราะว่าการที่หัวเราเนี่ยไม่มีผมมากำบังอ่ะนึกนึกง่ายๆนะ สมมุติว่าพี่มีผมอะพี่ออกไปข้างนอกเนี่ย กับพี่ใส่หมวกลงไปอีกนะ พี่จะรู้สึกว่าเออการใส่หมวกมันก็ทำให้หัวเราไม่ร้อนมาก เมื่อก่อนพี่ก็ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำแต่พอคุณหมอเขาบอกพี่ไงพี่ก็มาคิดดูเออจริงว่ะ คือมันจริงจริงๆนะแล้วก็ไม่ค่อยมีคนรู้นะคะ เรื่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อควรระวังนะคะ ที่เพื่อนๆทำบ่อยๆ แล้วก็ การใส่เสื้อปกคลุมให้น้องหมาเนี่ย เราจะใส่ทำไมสู้เราแบบทิ้งขนเขาไว้นิดนึงดีกว่า เพราะว่าขนเนี่ยมัน มันเป็นซี่ๆแบบเป็นเส้นๆอย่างนี้นะ มันจะสามารถระบายความร้อนได้ แต่ถ้าเกิดเราไปใส่เสื้อเลยแล้วผ้าที่เราเลือกไปใส่เนี่ย มันอาจจะทำให้น้องหมายิ่งร้อนมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวัง แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คืออุปกรณ์ที่ใส่เป็นอ c เซสซอรี่ให้หมานะ ไม่ว่าจะเป็นสร้อย ไม่ว่าจะเป็นปลอกคอหรืออะไรก็ตามเนี่ย ถ้าช่วงที่ร้อนเนี่ย เราอยากให้เพื่อนๆลองจับดูนะคะ ว่าอุปกรณ์ที่ไปใส่บนคอเขา ถ้าหมา indoor ไม่เป็นไร โอเคนะคะ แต่ถ้าเกิด outdoor เนี่ยบางทีเนี่ย อุปกรณ์ที่เราไปใส่ให้เขาเนี่ยทำให้เขาร้อนตรงคอนะ เหมือนเราแบบมีผ้าพันคอพันเอาไว้แล้วก็ อยู่กลางแดดอะเออร้อนๆอย่างเงี้ยมันมันยิ่งร้อนควรจะมีหลังคา ถ้าเกิดเลี้ยงเอานอกบ้านนะควรจะมีหลังคาที่สูงหน่อยโปร่งหน่อย แล้วก็มีช่องระบายความร้อนคือเวลาที่เราสร้างเอ่อเหมือนกับ สถาปัตย์อะนะก็คือเขาเรียกว่าโครงสร้างอะไรเงี้ยเราควรจะนึกถึงการระบายความร้อนนะเพราะว่าเวลาที่ลมพัดเข้ามานะคะ แล้วมีทางโฟลว์เนี่ยมันจะทำให้ภายในอาคารหรือว่า outdoor ของเราตรงนั้นเนี่ยมันเย็นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราสร้างให้มันแบบมีลมเข้าอย่างเดียวแล้วไม่มีทางระบายออกเนี่ย มันก็จะร้อนวนเวียนอยู่ตรงนั้นนะ หรือว่าเอาเราอาจจะมีบ่อรอบๆ เพื่อให้เออลมที่พัดเข้ามาเนี่ยมันเย็นมากขึ้นอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยกำลังจะสร้างที่อยู่ให้น้องหมานะคะ ควรคำนึงถึงอ่าหลังคาวัสดุที่เลือกใช้นะคะเดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบกันความร้อนนู่นนี่นั่นแต่ว่าถ้าเป็น outdoor เนี่ยพี่ไม่แนะนำให้ใช้ฉนวนกันความร้อนที่ไปใส่บนหลังคานะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันหมดอายุการใช้งานเนี่ยไอ้ฉนวนพวกนั้นมันก็จะร่วงลงมาข้างล่างนะคะมันก็เกิดอันตรายเป็นสารเคมีนะคะแต่ให้เราเลือกวัสดุที่ไม่ใช่สังกะสีอะไรอย่างเงี้ยนะที่มันร้อนๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เลือกวิธี ธรรมชาติก็คือมีช่องระบายความร้อนที่ลมเข้าแล้วก็ฝ้าสูงอะไรเงี้ยที่ถ้าเกิดเป็น outdoor นะมีมีอ่างมีอะไรช่วยให้แบบเวลาลมเข้ามาเนี่ยผ่านน้ำก่อนแล้วก็เข้ามาในตัว อาคารที่เป็น outdoor ของเราเนี่ยมันก็สามารถช่วยให้บริเวณที่น้องหมานั่งพักตรงนั้นเนี่ยมันเย็นขึ้นนะคะถึงแม้อาจจะไม่ได้เย็นเท่ากับหมาที่อยู่ในอาคารหรืออยู่ในบ้านนะคะแต่มันก็ดีกว่าไม่มีนะคะแล้วก็ เออควรจะมีพัดลมตัวใหญ่ๆนะคะ ที่ไม่ใช่พัดลมไอน้ำเพราะพัดลมไอน้ำเนี่ยทำให้น้องหมาเป็นปอดบวมได้ก็คือเป็นพัดลมจริงๆต้องยอมรับนะว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ย พัดลมเนี่ยมันก็พัดแบบลมร้อนๆอะ <laughs> นึกออกปะ แต่ว่าดีกว่าไม่มีนะดีกว่าที่เราไม่มีพัดลมเลยนะคือเราควรมีนะคะที่มาวันนี้มาพูดเรื่องนี้คือจริงๆอยากพูดเรื่องนี้นานแล้วแต่ เวลาพี่ไปสอนข้างนอกช่วงนี้มันอากาศร้อน เราไปเจอหมาที่อยู่นอกบ้าน แล้วแบบว่าเจ้าของเนี่ยไม่ได้ตั้งใจคือเขาไม่รู้ไงว่าเขาควรจะสร้างที่อยู่ยังไงให้หมาที่เป็น outdoor แล้วทำให้น้องหมาเนี่ยเย็นขึ้นพี่จบสถาปัตย์มาพี่ก็เลยมาบอกนะคะว่าจริงๆเราควรจะเลือกใช้อ่าแบบไม่ต้องทำอะไรยากอย่างเงี้ยสมัยนี้มันมันไม่ใช่สมัยก่อนอะ สมัยนี้มันมีวัสดุอะไรดีๆเยอะแยะนะคะที่สามารถที่จะมาช่วยเรื่องความร้อนของน้องหมาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นผนังทำสองชั้นเอ่ยหรือว่าเป็นฉนวนกันความร้อนถ้าเป็นในอาคาร มีพัดลมหูหลากหลายยี่ห้อมากอะไรเงี้ย คือเราสามารถเลือกใช้ แล้วก็เราอาจจะไปศึกษาในเอ่อ Google นะคะ ว่าแบบวิธีการสร้างอาคาร outdoor ยังไงให้แบบระบายความร้อนได้ โดยที่แบบไม่เสียก็เป็นสิ่งที่พี่อยากจะมาบอกเพื่อนๆนะ เพราะว่าบางทีเห็นแล้วก็อึดอัดนะ ว่าแบบเฮ้ยหมามันร้อนเป็นห่วงจังเลยมันจะเป็นไงว่าอะไรเงี้ย หรือว่าบางบ้านเนี่ยไปโกนขนหมาจนแบบเหลือแต่หนังอะเหมือนกับเหลือแต่หนังแบบนี้เลยอะ <laughs> แล้ว พวกเราเนี่ยไม่ได้เอาแขนเราไปแบบไปทาบพื้นใช่ไหม พวกเราก็คือเดินแค่เท้าเราที่สัมผัสพื้น แล้วเราก็มีรองเท้าด้วยนะ แต่ฟังถึงตรงนี้ไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆเอารองเท้ามาใส่ให้หมานะ เพราะว่าการเอารองเท้ามาใส่ให้หมา ก็เหมือนกับที่พี่บอกเมื่อกี้ว่าเราไปใส่เสื้อให้หมา เออวัสดุเสื้อ เสื้อเนี่ยที่เราใส่เนี่ย มันไม่ได้ระบายความร้อนไปไปสักทุกทุกตัวนะคะ ก็คือแล้วขนหมาเนี่ยมันก็คือเสื้ออยู่แล้ว เราไปเอาขนมันออกแล้วก็มาใส่เสื้อมันเพื่ออะไรคะ <laughs> จริงๆแล้วมันไม่ควรทำอย่างนั้น คือขนเขาก็มีประโยชน์ของเขานะ เขาถึงมีเป็นหมามีขนนะ <laughs> สัตว์เนี่ยมันมีขนเพราะว่าขนมันมีประโยชน์นะ แล้วขนมันก็ฉลาดพอนะคะ ที่จะแบบรักษาอุณหภูมิร่างกายของเขาในอากาศแต่ละชนิด เพียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราเอาเขามาเลี้ยงในบ้านมาเลี้ยงกับเรา เราก็อาจจะซอยให้ขนมันบางลง แต่ไม่ได้โกนทิ้งนะคะ เพราะว่าไม่ว่ามันจะกันเรื่องของอุณหภูมิได้ด้วย มันก็ยังกันแมลง แล้วก็กันสิ่งสกปรกที่จะมาโดนผิวหนังโดยตรงด้วยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราเอ่อพี่อยากจะฝากไว้เลยนะคะ <laughs> ว่าเออเราควรคำนึงถึงนะคะ แล้วก็ศึกษาด้วยนะคะ จะมาดูยังไงอาการของสุนัขที่มีไข้นะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีในเรื่องของ
อยากจะขึ้นที่ตาก่อน
เอ่อตาก่อน ตาเริ่มแดงนะคะ เหมือนความดันเริ่มขึ้น <laughs> แล้วก็เออถ้ามีอาการตัวสั่นร่วมด้วยนะคะ หรือว่าเริ่มเดินช้าลง ไม่กินข้าวนะคะ หรือว่ามีอาการอาเจียนเบื่ออาหารนะคะ จมูกแห้ง อะไรแบบนี้นะ ก็เป็นสัญญาณนะคะ หรือว่าตัวเวลาเราไปแตะตัวเขาแล้วตัวเขาร้อนมากๆเนี่ย มันเป็นสัญญาณที่เราควรจะวัดไข้ได้แล้วนะ หรือว่าถ่ายเทความร้อนเขาได้แล้วนะคะ นี่คืออาการของสุนัขที่จะเป็นไข้นะคะอ่ะทีนี้นะคะ ก็คือพอน้องหมามีไข้แล้วนะคะ ก็อย่างที่พี่บอกไปตอนต้นนะคะ ว่าเราควรจะลดไข้สุนัขลงเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะ แล้วก็รีบพาไปพบสัตวแพทย์ที่ใกล้ที่สุดนะคะ เพราะว่าสัตวแพทย์เขาก็จะมีวิธีการจัดการน้องหมาที่เป็นไข้แบบเฉียบพลันได้ดีกว่าเราแน่นอนนะคะ อีกเรื่องนึงที่จะฝากเพื่อนๆเนี่ยทำไมถึงไปย้ำเรื่องสัตวแพทย์นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆส่งเมสเสจมาถามพี่เยอะมากเลย
มี
ว่าน้องหมาเป็นอย่างนี้เพราะอะไรต้องทำยังไงอย่างง้นอย่างนี้นะ คือ พี่อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่าการที่เราเลี้ยงน้องหมา อยู่กับเราเนี่ยเขาสามารถป่วยได้นะคะ เวลาที่เขาป่วยหรือเป็นอะไรเนี่ย เราต้องพาไปหาหมอนะคะ การที่เราพิมพ์มาถามพี่ไม่ใช่ว่าพี่ไม่ตอบหรือว่าพี่แบบงี่เง่าหรืออะไรอย่างงี้นะ พี่ไม่ใช่คือจริงๆพี่ไม่ใช่หมอนะคะพี่ไม่สามารถที่จะช่วยเพื่อนๆได้ถึงแม้พี่จะตอบได้ว่าเออเขาอาจจะเป็นอันนี้เขาอาจจะเป็นอันนั้นนะ เราควรจะทำอย่างนี้อย่างนั้นอันนี้คือการตอบที่ พี่แบบมีประสบการณ์มาแต่พี่ไม่ได้เป็นหมอเขาอาจจะมีอาการอย่างอื่นก็ได้แทรกซ้อนนะคะถ้าเกิดพี่ตอบไปแล้วเจ้าของเนี่ยไปทำแต่ว่าเขากลับเป็นเรื่องของแมลงกัดต่อยอะไรแบบนั้นน่ะไม่ใช่เรื่องของอันนี้อย่างเงี้ยคือพี่ก็ไม่เห็นหมาด้วยนะแล้วพี่ก็ไม่ได้เป็นหมอด้วยอันนี้แน่นอนนะพี่ไม่ได้เป็นหมอ เพื่อนๆควรจะพาน้องหมาไปหาหมอมากกว่านะคะเพราะว่า เอ่ออย่าลืมนะคะว่าเวลาที่น้องหมาป่วยเนี่ยก็เหมือนกับคนป่วย ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งนาทีหรือห้านาทีมีความสำคัญนะคะในการที่จะช่วยเขานะคะถ้าเกิดเราช่วยเขาช้าแค่ห้านาทีหรือแค่สองนาทีอย่างเงี้ยมันเหมือนกับ เอ้ยถ้าเกิดเมื่อกี้เราไปเลยแทนที่จะมาถามพี่เขาเนี่ย เขาอาจจะรอดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาพิมพ์ถามแล้วบางทีพี่ตอบช้าเนี่ยมันอาจจะผ่านไปหนึ่งวันแล้วก็ได้เราอาจจะช่วยเขาไม่ทันนะหรือเขาอาจจะเป็นหนักกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่รู้หรืออะไรก็ตามเนี่ยถามพี่ได้นะพี่ไม่ได้ว่าอะไรเลยเรื่องเรื่องของการถามแต่ว่าถ้าเขาเป็นหนักอะไรเงี้ยเออถ้าเกิดพี่ตอบไปในนั้นแล้วอุ้ยต้องพาไปหาหมออะไรเงี้ย เพื่อนๆก็ต้องพาไปหาหมอนะคะเพราะว่า เออเราจะมาคิดว่าเอ้ยมาถามมาถามกูรูกูรูอย่างเงี้ยไม่ได้นะเพราะว่ายังไงพี่ก็บอกตรงนี้เลยนะคะว่าพี่ไม่ได้เป็นสัตวแพทย์นะคะพี่ไม่ได้จบหมอมาพี่จบสถาปัตย์มานะคะเพราะฉะนั้นการตอบคำถามบางอย่างเนี่ยมันเซนซิทีฟนะคือหมาป่วยอย่างนี้เราไปตอบอย่างนี้เขาอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะเพราะว่าการที่หมาเป็นไข้มันมีหลายสาเหตุนะคะ เออเดี๋ยวไว้พี่จะมาทำคลิปเกี่ยวกับว่าเออสาเหตุที่น้องหมาเป็นไข้มีอะไรได้บ้างนะคะแต่ว่ามันเป็นการทำคลิป เพื่อเหมือนกับบอกเบื้องต้นแต่ยังไงเนี่ยถ้าน้องหมาเป็นอะไรขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราควรจะพาไปหาหมอพบสัตวแพทย์ที่เขาแบบมีจรรยาบรรณเก่งแล้วก็รักน้องหมาแค่นี้ก่อนนะคะหวังว่าเพื่อนๆนะคะจะได้ประโยชน์แล้วก็ได้ความรู้ในช่วงหน้าร้อนนี้นะคะเพื่อพาน้องหมาไปเที่ยวได้อย่างสบายใจหรือว่าเออเลี้ยงน้องหมาในช่วงหน้าร้อนนี้แล้วผ่านพ้นแบบทุกๆปีได้อย่างสบายใจนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะ เตรียมอุปกรณ์ ให้ครบด้วยนะคะ บ๊ายบาย